สวัสดีครับ กลับมาพบกับ TP Property ครับ วันนี้เราพามาชมบ้านสวยๆครับ เป็นโครงการใหม่ที่เพิ่งขึ้นอยู่ในโซนหม่อนใหม่นะครับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้ผมอยากจะมาแชร์โครงการนี้สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเห็นมานานแล้วฮะนะครับ ว่าที่เขาทำบ้านขายบ้านเนี้ยเขาขายกันได้ยังไงนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมพามาดูครับ บรรยากาศภายในโครงการนะครับ เงียบสงบดีมากๆนะครับ ไม่วุ่นวายเลยฮะ ลมพัดเย็นมากครับตอนนี้นะฮะนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูบ้านเดี่ยวหลังนี้นะ ผมถามทางเจ้าของโครงการนะฮะเขาบอกว่าเนื้อที่ในแปดสิบตารางวาครับผม กว้างจริงๆฮะ มีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะครับสระว่ายน้ำนี่ยาวแปดเมตรนะครับ กว้างสามเมตรนะครับ ความลึกเนี่ยเมตรยี่สิบเซนนะครับ โอ้โห เนื้อที่กว้างมากๆ มีพื้นที่ด้านข้าง มีสโตร์อยู่ด้านหลังนะฮะ ดูครับ ลูกค้าลองดูครับ พื้นที่ขนาดนี้ฮะ
Stand a chance without
เดี๋ยวผมบอกว่าทำไมผมถึงต้องแฉนะ
like I have to be somewhere right now. Why
โอ้โห
crying?
ผมไม่รู้ว่าเขา
Feels like just a day or maybe two since
ทำได้ยังไงครับแบบนี้ ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในฮะ
you, but now I won't come back around, girl, if you're not trying.
โครงการนี้นะฮะ อยู่ในโซนหัวหิน ซึ่งพอเข้ามาด้านในบ้านครับ ที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ ทั้งหมดเนี่ย เจ้าของก็ให้หมดเลยครับ ให้ทุกอย่างเลยฮะ บ้านหลังนี้เขาทำสามห้องนอนสองห้องน้ำครับ บิวอินให้อีกต่างหากครับ นะครับ อันนี้ห้องเด็กครับ ห้องคุณหนูหนูครับ
For me, I don't stand a chance without you, girl.
อันนี้ห้องที่สองครับ
It's not like I have to be somewhere right now. Why
นี่เป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ลูกค้า
crying?
ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างดีฮะ
Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back
นี่เป็นห้อง master ครับ มีห้องน้ำภายในครับ
if you're not trying.
ลูกค้าดูครับ โอ้โห ใช้วัสดุอุปกรณ์และดูการตกแต่งครับ จะไม่ให้ผมแชร์ได้ยังไง ทำไปได้ยังไงครับ ราคาแบบนี้ มาฮะ พาไปดูห้องครัวครับ นี่ในโซนของโต๊ะทานอาหารครับ ครัว built-in ครับ อุปกรณ์ครบ ตู้ ดูหลังบ้านครับ โอ้โห กว้างจริงๆครับ ดูฮะ มาครับลูกค้า ผมจะบอกว่า เขาขายไม่ได้ไงครับ แค่ราคาสี่ล้านสองพร้อมที่ที่คุณลูกค้าเห็นทุกอย่างฮะ คือพูดง่ายๆครับ หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยครับ ไม่ต้องเอาอะไรมาเลยฮะ ลากกระเป๋าเสื้อผ้ามาแล้วก็ เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ได้เลยครับ ย้ำครับเขาขายไปได้ยังไงครับสี่ล้านสอง มานะครับลูกค้า ถ้าสนใจอยากจะมาดู ให้เห็นกับตาตัวเองฮะ มาได้เลยครับ ที่หัวหินนะครับ ติดต่อกับเรานะครับ TP Property ครับ ยินดีพามาร่วม ชม ร่วมดูแล้วให้ข้อมูลนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ